โอกาสนี้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทและพิโยคาวจจาร้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานแบะกรมรานแล้วต่อตอนนี้ไปขอท่านทงหลายโปรดตั้งใจสนับคำการศึกษาซึ่งจะแนะนำในด้านอารหัตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตตผลท่านนั้นหลายคงจะยังไม่ลืมว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสำหรับพระโสดาก,กับพระสีธาคามีเป็นผู้ทรงอาทิศีนคือมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย แต่ได้ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศินสำหรับพระนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตนี่หมายความว่าสิลของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงศิลแปดแล้วก็มีจิตทรงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่อย่าลืมว่าจริยาคืออาการคำว่านาคามี ท่านผู้ทรงความเป็นพระนาคามีนั้นจะมีศีลแปดเป็นปกติจะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืนศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเวน้นเราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเวน้นที่เขาเรียกกันว่าวิรัต คำว่ามีรัตแปลว่าเว้นเว้นจากความชั่วห้าประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินห้าเว้นจากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินแปดฉะนั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศินแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นศินพรหมจันทร์เจนว่าพระนาคามีหมดกรรมชันทะหมด ความโกรธเพียบัดและปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจอารมณ์ที่สนดุดใจให้ไม่สบายเกิดขึ้นในความขัดข้องไม่มีในพระนาคามีสำหรับพระอรหันต์เป็นผู้ทรงอธิปัญญารวมความว่าพระอรหันต์นี่ทรงครบศีลก็บ,บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตั้งมัน ปัญญาก็รอบรู้จริงๆสำหรับการปฏิบัติเท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเยืนเยอะเกินไปแต่ว่านั่นเป็นแนวเพ่งคำสอนวิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งประสูด,ดาศีธาคาอนาคาเพื่อขึ้นต้นกันจริงๆเขามุ่งอรหัตผลกันเลย ได้ว่าการมั่วราตผลนี่เขาถือว่าอย่างเล็วที่สุดจิตจะจับไว้เฉพาะประสงดาบันก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่ายความจริงการทรงประสูดาบนไม่มีอะไรจะยากเพียงทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่าง,งากายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย,ย,ย์สเปโต้ื่อร่าง,งากายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตมนุษย์สติระชาโนร่างกายเป็นมนุษย์แต่ถืว่าจิตใจเป็นสัตติระชานมนุษย์สนิรยยิโยร่าง,งากายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็ไปตามนั้นคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความรู้ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงสินห้าหรือว่าทรงกรรมบทสิโดยเฉพาะอย่างยิ่งทันทีว่าผู้ใดทรงกรรมบทสิผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะว่ากรรมบทสิบเป็นทำให้เกิดให้ให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์เป็นอันว่าตอนนี้เรา,าพูดกถึงอรหัตรผลก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรกการที่เข้ามาเจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ศาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทนยังไม่ละพระอรหันตุุกอง์ที่ทรงความเปรีย์และยังไม่ละนั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้แกนหนึ่งอนาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพื่อความอยู่เป็นสุขของเราเพราะเป็นการระงรับทุกขเวทนาและลรูปบรการที่สองกายกาตานุสติสำรับสมถะทิ่เจรณาเห็นว่าร่างกายมันเป็นของสุขปบรกโสโครภ ไม่ทรงตัวเรื่องการที่สามขอแถมนิดพระอระหันต์คนดีพระพุทธเจ้าคนดีไม่ลืมความตายตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสรนดาสมตายกับพระอนน์ว่านันทะดูก่อนอนทน์เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง เรานนทูลองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอน,นันทะดูก่อนอนนท์เธอนึกถึงความตายห่างเกินไปสำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออก ตอนนี้จำกันได้แล้วด้วอย่างว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอารียเจ้าได้ต้องทรงสมถะเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่งอานาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติสองกายยกาตานุสติเหอร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งแปรการสามสองควบกาบสุปกรรมฐานมีความสขปรกเป็นปกติเรื่การที่สามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มีเป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านทั้งหลายสองอารมณ์ทั้งสามประการนี้ทรงตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌานคำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชินอารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเราถ้าทรงอารมณ์ทังสามริการนี้ได้เป็นปกติถ้าท่านจะเป็นพระโสดาบันท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสิกขาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวันถ้ามุ่งจะเป็นพระนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอย่างมากเว่าอะอไรก็รองคิดดูว่าคนเราถ้าลองคิดว่าเราจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ใช้ปัญญายม่ใช้แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากบับรรยข้ามคืนอย่างรุ่งโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่การสัมผัสไม่ใช่ไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัส ไม่ใช้กายสัมผัสไม่นั่งเงียบอยู่ในเขาลำเนาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เปอนิธารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริงในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเขาอ่อนควิด เมื่อเข้ามากระทบกับอารมณ์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหวฉะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีหวังเป็นผู้ทรงฌานโลกีก็ดีฌานโลก,กุตระก็ะดีเขาต้องสู้กับความจริงไม่ชหนีความจริงฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสมอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดีความเป็นอรหหนต์มีอยู่ตรงไหนอันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาสกายทิฐิความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแหงเดียวไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิฐิพิจารณาร่างกายคือขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้าสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีในขันห้าสสงขันห้าไม่มีในเราที่ว่าขันห้าไม่มีในเราไปลงกับสมถะคําที่เรียกว่าตายสมถะเห็นว่ากายตายมีปสัสนานายเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัวกายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้เขาทำกันยังไงวิธีเขาทำเขาใช้ปัญญานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนที่มีอริยาบทอย่างเราๆที่ท่านตายไปแล้วนับไม่ทวนในสถานที่ที่เราทรงจะนั่งอยู่นี่เรายืนอยู่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายและสัตว์ตายแล้วนับไม่ทวน ตากว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไรดูผลของการเกิดเกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกออกมาจากท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกเป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาการที่เรอาอาศัยท่านท่านมีเมตตายก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยสมหวังเราก็เป็นทุกข์โตขึ้นมาแล้วพ้นจะอกพ่อแม่ก็ต้องประกอบกีกางานหนักงานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลื่อความทุกข์เราก็ไปดึงความทุกข์เข้ามามีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกมากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ถ้าว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกเมืน,นั้นเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสตยฉันก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายนี้โดยนำเอาสก,กายทิฐิกายะกะตาลสติกาสุรกมฐานมาควบพาความจริงว่าร่างกายไม่เป็นชิน้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบร่างกายนี้แบ่งแปลการสามสิบสองเต็มบริความสกปรกโสมมเป็นสิ่งสโสโครก ถ้าเราปรารถนาในการครองคู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์เนื้อใครบ้างที่เป็นที่พึ่งของเราไม่มีแต่ขืนไปดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ หันก็เปดูราคะความรักในระหว่างเพศจุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศไม่มีเน้วมีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มีคนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหมอายุสักแปดสิบปีหนังก็ย่น หน้าก็ตกกระผมงอกฟันหักตาขาวโหลล้างโกทำอะไรไม่ไหมไม่ไหวอยากจะแต่งงานด้วยไหมถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนที่เราคิดว่าจะแต่งงานด้วยคนดีถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่าใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี ตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วก็มาตอนโลภะความโลภนีย่ยลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านหลายปฏิบัติตั้งแต่ฌานโลกีขึ้นมาถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌานเกกลาวคำเป็นประโสดาสีทาคาอนาคาอารหารัน ทุกระดับนี้ชาญโลกีถ้าทรงตัวลาบจะมากถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าก็มีลาบมากขึ้นพระาสูดาสิกทาคาอันาคาจะรวยขึ้นตามลำดับถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่รวยตรงไหนตรวยที่มันตัดโลภะความโลภทรงชาญโลกีจิตระงับความโลภ เป็นบระสูนดาบันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่ะระงับเฉยๆเริ่มตัดถึงสกิทาคาม,มีตัดความโลภมากขึ้นถึงอนนาคาม,มีตัดความโลภเก,กลือบหมดถึงอรหันต์ความโลภไม่เหลืออยู่ในใจเมื่อความโลภมันหมดไปลาบมันก็เกิด <c oughs> พระอาริยเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในป่าในดงมันก็เป็นวัดแล้วก็คงจะไม่ใช่วัดกรงเกรงจะเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความแจ่มใสดูตัวอย่างหลวงปู่บุญมีที่ดอยมุคัลาใกล่ดอยถนนทที่นั่นคนเคยไปหาเก่าแสนยาก ท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเจ็ดแปดวันจะมีคนเอาข้าวให้ไปกินสักครั้งคนเต็มไปได้วยความคับแคบของใจแต่ในระยะตนระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตด,ดีแล้วเพียงแค่สองปีวัดก็มีราคาเป็นล้านคนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้ แต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ผมไม่ทราบแต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยเยอ่ข้อเดียวคือตัดสก,กายทิฏฐินี่อันนี้ท่านนั้นหลายจะเพื่อเห็นว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดร,ราบสก,การะมันก็เกิดมากเพียงนั้นเมื่อราบสก,การะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคน ท่านจะติดลาบสก,การะความจริงเปลา่าเพราะใจถ้าไม่ติดตอนนี้เรายเราจะต้องคิดอันดับแรกเราก็ไปจับจุดตัดกรรมราคะเสียก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์นี่ผมพูดจนจะเริ่มปฏิบัติครั้งแรกเลยครับแล้วต่อมาก็มองดูทรัพย์สินนั่นหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินนั่นหลายมากเท่าไรก็ตามทีเขาก็ตาย มีทรัพย์มากก็ตายมีทรัพย์น้อยก็ตายจนก็ตายรวยก็ตายใน้จิตใจจะไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ในทรัพย์มากเท่าไรทำทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้นจงอย่าจิตเข้าไปติดในทรัพย์เป็นแต่เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทำประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้น ใจไม่เกาะต่อมาานของความโกรธเขาก็มานั่งดูสกายาทิฏฐิเราโกรธแล้วเราอยากจะฆ่ากายของเขาเราอยากจะ,ะทุธร่างกายของเขาให้ร่างกายนี้เขาเองเขาก็ทรงตัวไม่ไ,มได้เขาห้ามความแก่ไม่ได้เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้ นายอาไปนั่งโกรธร่างกายของเขาในเรื่องอะไรอย่าประทุษรายเขามันก็สร้างความชั่วให้แกเราเราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกเราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตายยกล้อมันไปไม่ดีกว่าเรยเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียวเขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียว เขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเลวคนเดียวเราไม่เลวท้ามารมณ์จิตให้เป็นสุขขึ้นว่านั่งเขาเว้นท่าของกินเลดและดันหาสำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับแรกเราก็มาแตกความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายเขาคนอื่นมองดูความสกปรกของร่างกาย มองดูความเสื่อมไปของร่างกายและดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกายมองดูร่างกายที่มันใช้เราคือจิตถ้่แสวงหาอาหารมาให้มันกินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กินแต่ถ้าว่ามันก็สุดสรมลงปัทถวันมันดีล้วมันชั่วแสได้ว่าร่างกายนี้มันชั่ว เราควรจะมีร่างกายต่อไปไหมก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมีถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญาปัญญาของเราจะเอาอะไรมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องสมเด็จพระบัณฑิตเขี้วส่งแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ต้นจนอวสานในที่สุดองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปยัญญาเราเป็นอรหันต์อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคน,คนท้องตนเองทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมดทุกมาจากไหนมาจากตัณหาตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองคองกล่าวโดยย่อเราก็ท่งศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเมื่อศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นชันโลกี ต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไรพระโสดาบันทรงอธิศินและไม่คล้องในกายเราเป็นพระโสดาบันอน,นาคามีมีอะไรสกิทาคามีผมไม่พูดอน,นาคามีคือตัดก,กามไชั้นทะโดยใช้กายกตาสติอสุปกวะกมกรรมฐานและเซกายาทิฐิควบกัน กายคตาเยติทิเห็นมร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุปกรรมฐา,านเห็นมร่างกายสุขรรสกายญติทิไอสิ่งที่มันสุขรก r o อย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราอาศัยมันพอใจมันทําไมสําหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสุขรก,กร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นนั้นว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์แถ้าเราตัดการไม่ชั้นทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันเมรไรและรับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมร่รเมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพันมาด้านโทสะความโกรธพระอนาคาตัดได้ด้วยอาศัยพรหมิหารสีกับเซกายาทิฐิควบกัน ตามที่อดิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะไปนั่งภาวนาอยู่เฉยมันไม่ไปมองดูโทษของความโกรธและมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตานที่กล่าวมาเมื่อถึงอนาคามีแล้วการเป็นอรหันต์เก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบ,สบายๆใช้ปัญญา ว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นบันไดสําหรับก้าเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกันตรงไหนถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวเนี่ไปถืออะไรกัน คนแก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะเป็นถ้าเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ไดไไ้เมื่อไรเมื่อนั้นชีวตจิตเราจะปลดมานะได้ถ้าเรายังเห็นสัตว์ใดฉันสัตว์ขี้เลื่อนเป็นที่หน้ารังเกียจเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้จําให้ดีเท่านี้นะทําใจให้มันลงตัวและอุตจาอารมณ์ฟุ้งสั่นนี่หมายความอารมณ์เราจับนิพพานตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่าราคะความกำหนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่าโทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่าจิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้อารมณ์ต้องเบาในสิ่งทางหลายเหล่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ที่ว่าตัดอุทจระคืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้แล้วก็อวิชามันไม่มีอะไรอวิชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียวอวิชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคาม,มียังดีเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไปตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอจิตเข้าถึงอรหัตตผลจิตใจของเราจะมีความอาการความเบาไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวงจะมีอารมณโปร่งมีใจเป็นสุขเขาจะมาในด้านไหนกามชันถ้ามาคนเหลวโลภะความโลภเขาจะนำมากนเหลวโทสาความโกรธมายั่ยยาวคนเหลว โมหะเขามายั่วเพียงใดก็เหลวใจเราไม่ติดอารมณ์มันสบ,สบายถคล้ายๆกับว่ามือไม่กาะอะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุขเห็นคนสวยก็เหมือนกับเห็นเปรตเห็นทรัพย์เห็นอะไรก็เห็นเหมือนเห็นก้อนดินเหนียวเห็นบุคคลทําให้โกรธเราก็นึกว่าเราเห็นคนบ้า เห็นร่างกายกายยาสัพพินยันไหลเห็นว่าวัถถเทีนเหมือนไร้ค่าจิตใจเป็นสุขอารมณ์โปร่เท่านี้ระบรรดาท่านทัง้งหลายเพื่อในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอนาตตะผลผมพูดมานะ้ะมันยาวเกินไปแต่ความจริงการปฏิบัติกาปฏิบัติกันแบบนี้เขารัดลัด,ลดประเดี๋ยวก็ถึง ท่านท่านหลาลมองดูเวลาด้าความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปีเห็นว่าเท่านี้ก็พอเวลาก็หมดเส็จแล้วก็ขอ,ขอวิุติไว่าแต่เพียงเท่านี้สำหรับด้านอนุสติห้าเบริการที่เริ่มต้นโดยประสูนดาบมันก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านองหลายตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่ในในสิยาบทที่ท่านต้องการจึงกว่าจะถึงเวลานั้นที่เห็นว่าสมควรสวัสดี